สวัสดีครับทุกท่านนะฮะโน่นนะครับพี่บูไปแล้วนะครับ ไปโรงเรียนแล้ว วันนี้รถรับส่ง โน่นฮะรถรับส่งนักเรียน ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว มารับแล้วมารับนักเรียนแล้วนะครับทุกท่าน นะแม่ก็เดินไป เป็นเพื่อนพี่บู ไปโรงเรียน โอ้ไม่ใช่นะครับ ไปธุระ ก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านเอกกี้ซียูครับผม เช้าเช้าอากาศสดใสแบบนี้ FC ทุกท่านนะครับ <coughs> จะเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากการนะครับ เดี๋ยวต้มน้ำดื่มคาเฟ่กันนะครับผมนะเดี๋ยว ตั้งขากล้องก่อน ในขณะที่ ผมจะดื่มกาแฟทางนี้ก็ สวัสดีครับ FC ด้วย เจทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ พูดเขาก็ ปิ้งกุนเชียงนะฮะทุกท่าน ควันได้ครับ ปิ้งกุนเชียงเป็น อาหารเช้าให้กัปตัน ส่วนอันนี้ปิ้งเสร็จแล้ว ปลาอีฮื้อ หรือ ปลาช่อนตัดหัวนั่นเองนะทุกท่าน เดี๋ยวคอยที่ชงกาแฟเด้อ ดูคุณปุ้ย รอนะฮะทุกท่านเดี๋ยวผมจะชงกาแฟ
กินอะไร
กิ่งบ่ อาหารกิ่งบ่ เฮ็ดจังได้อาหารคือกิ่ง
มันยังไม่ตาย
บ่ยังไม่ตายนะ ดื่มกาแฟยามเช้าเจ้าอันนั้นละบ่
เรียบร้อยแล้ว
เจ้าใส่ละบ่
ไปแล้ว
โอเคดีนะที่ได้ถามก่อน ไม่งั้นนี่ ชงให้เจ้าอีกเจ้า วิ่งทั้งวันนะวันนี้นะ
โอ้ยนอนคือเก่า
บ่ นึกว่าใส่กาแฟแล้วแล่นเบิดมือเบิดคืน
มันจะไปนี่แหละมันออกฤทธิ์ตอนเช้านี่แหละ
ชงกาแฟดื่มก่อน คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง
ร้องเพลงใช่ไหม
เลี่ยงเลี่ยง <laughs> เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปนั่งรถไฟ ไหลไปไหลไปนะไปเมืองบางกอก ถึงพี่จะไปก่อนบ้านนอกอ่ะ โอเคมาดื่มกาแฟกันนะทุกท่านผม ไม่ให้ทุกท่านได้ดูคุณปุ้ยแล้วนะครับเพราะว่าผม <coughs> จะพูดคุยกับทุกท่านยามเช้า โอ้ อากาศสวยงามเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เก็บผ้าม่านกั้งก่อน สักครู่นะครับ นี้ ฝนไม่มาแล้วดูท่าแล้ว เปิดรับความสวยงามเปิดรับความสดใส ชีวิตจะได้ มีแสงสว่าง
อ๋อไม่สุดดิ ปุ่มเลย เจ๊มากินข้าวลูก
มาบัดนี้
ลงมา
วันนี้จะสรุปงานให้คุณปุ้ยฟังอีก คุณปุ้ยจ๋า
ว่า
ฟังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
แม่
งานฉาบปูนพวกเรา ภายในห้องในอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้จะทำห้องให้น้องๆได้เข้าไปอยู่
อ๋อ
ตามแผนก็คือ
เตรียมเคลียร์ข้าวของเคลียร์อะไรเข้าไปใช่ไหมยังไม่เสร็จเลยใช่ไหม
จะ ให้น้องๆเข้าไปอยู่เพราะว่าบ้านหลังนั้น มัน อย่างที่เห็นนั่นแหละ จะได้อยู่ที่มันห้องดีๆสวยๆซะกลางมุ้งเห็นยุงกัดเป็นไข้กัน
เออ
มันคงจะหนาวอะไรแบบนี้
แล้ว
ไม่มีที่กั้น
ขอถามหน่อย
ว่า
น้องคนที่ไม่สบายเป็นยังไงมั่ง
ดีแล้วอาการดีขึ้นแล้วเมื่อวาน อาการดีขึ้นแล้ว
อืม
น้องเพชรไม่สบาย วัน คือบ้านมันไม่มีที่ปิดไม่มีฝาอะไรมันก็คงหนาวคงอะไรนั่นแหละผ้าห่มอะไรพวกนั้นมันก็ ให้ไปอยู่ในห้องในหับอะไรที่มันมิดชิดเรียบร้อยกลางมุ้งอะไรนอนซะลูกไข้เลือดออกยิ่งระบาด FC ก็บอกอยู่ว่าไข้เลือดออกระบาดมากช่วงเนี้ย ทำมา แล้วก็เร่งทำติดประตูให้มัน ทำไฟติดประตูกั้นห้อง กั้นระหว่างกลางห้อง
อืม
นั่นแหละวันนี้ ตามแผนนะ คือจะให้น้องๆเข้าอยู่เลย
อืมอืม
ส่วนเก็บรายละเอียดอย่างอื่นเราก็ค่อยว่ากันไปรอบนอกใช่ไหม
บ้านที่เป็นกระต๊อบน้องอยู่นะเป็นบ้านใคร
บ้านเดิมน้องเขา บ้านหลังเดิม คือพอบ้านหลังเดิมกับพ่อใช่ไหมตอนพ่อแม่เขาอยู่พอ พ่อไปทำงาน ก็พอมีเงินมีทุนทรัพย์ก็เลยสร้างบ้านหลังนั้นขึ้นมา ทำบ้านหลังนั้นขึ้นมา พอทำบ้านขึ้นมาปุ๊บ ก็เสียชีวิต ยกโครงไว้เฉยๆเสียชีวิต ส่วนกำแพงอะไรที่ก่อไว้นั่นนะก็คือเงินประกัน ชีวิตของคุณพ่อเขาเอามาต่อทำต่อ ก็ได้เท่านั้นแหละ ก็คือทั้งชีวิต เขาอ่ะพ่อเขาก็เลย ได้เท่านั้นพวกเราก็เลยไปสานต่อกัน ให้น้องๆนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับทุกๆท่านที่เมตตาน้องๆแล้วก็นะครับเป็นทุนทรัพย์อะไรก็สารพัดอย่าง สิ่งดีๆเข้ามาเนาะนะครับ ให้น้องๆเลยเมื่อวานตอนกลับก่อนกลับก็มีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ออกนามก็ ให้น้องพลอยนะครับเป็นคุณแม่ผมถือว่าเป็นคุณแม่คนที่สองนะครับนะ อีก 1,000 บาทเอาไว้ ซื้อ สิ่งจำเป็นภายในบ้านให้กับ นะน้องๆเนาะเราเรียกแม่พลอยแม่พลอยนั่นนะเพราะว่าอายุ17แต่ด้วยความที่สถานการณ์มันบังคับว่า
อืม
คุณต้องเป็นคนดูแลน้องมันก็เลย เกิน ความรับผิดชอบเกินอายุ
อ๋อ
น้องก็เลยจะดูแบบเครียดดูแบบ ก็เราเข้าใจสถานการณ์นะเธอ
มันจุด
คนมันไม่มีที่พึ่งไม่มีอะไรแล้วตัวเองมาแบกรับภาระ ใช่ไหม นั่นแหละ น้องพลอยถือว่า เข้มแข็งใช้ได้ สวัสดีครับ FC ด้วยลูก
สวัสดีครับ
เข้มแข็งใช้ได้เลยแล้วก็ ดูแลน้องๆได้ดีมากนะครับนะน้องๆก็ยังว่าแหละเด็กยังเด็กอยู่บางทีก็อาจทำอะไรที่มันตามภาษา แต่พลอยเขาก็จะคอยกำราบคอยดูแลตลอด
กินครับ
ก็แหละเหมือนแม่เลยเหมือนแม่เราเห็นแล้วโอ้ชื่นชมเด็กเด็ก3คนเนี่ย ถ้าเขาแบบ อนาคตเนี่ยถ้าเขาแบบไอ้นี่ดีๆนี่เขาแข็งแกร่งนะ ความลำบากเนี่ยทำให้เขาแข็งแกร่งเด็กเนี่ย
ใช่ ใช่
รู้สึก
แต่ตอนเนี้ยก็ไปตามวัยก่อน
เรื่องงานเรื่องอะไรไม่เกี่ยง ไอ้แพทย์หัวเราะอ้าแอ้กันนะเพราะเราใช้งานนี่ช่วยงานนะ แต่โดยภาษาเขาอะเนาะแต่ว่าหิ้วปูนหิ้วน้ำหิ้วโน่นนี่นี่ช่วยนะ เพชรเหมือนกันเอาโน่นเอานี่มาให้นะช่วยเด็กเด็กเด็กถือว่าเด็ก3คนนี้ใช้ได้เลย ตอนนี้ก็ ผมก็ทานอาหารกัปตันก็จะทานข้าวเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ